ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่กลุ่มคนขนาดใหญ่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆกลุ่มคนนี้ประกอบไปด้วยคนเกือบทั้งหมดที่สวมชุดเกราะสีแดงเข้มอันน่ากลัวทั้งกลุ่มมีคนเกือบ100คนในบรรดาคนเหล่านี้มีชายหนุ่มและหญิงสาวหลายสิบคนเร็วอีก5ให้เร็วกว่านี้เพี้ยเพี้ยแซ่ฟาดอย่างหนักหน่วงผู้นำของชายในชุดเกราะสีแดงเข้มคือชายหัวโล้นเขาดูดุร้ายและถือแส้ที่คล้ายอสรพิษท่านพ่อเว้ยน้อย คนหนุ่มสาวได้ยินเสียงร้องไห้ระงม ท่ามกลางฝูงชนมีชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดผ้าซอมซ่อที่ทำจากขนสัตว์ เขามีใบหน้าสกปรกและอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน เขาอาจจะยังอยู่เยาว์วัยแต่ออร่านั้นบ่งบอกว่าเขามาถึงขอบเขตผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แล้ว โลกอนันต์จัดเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการบ่มเพาะ นั่นคือเหตุผลที่ปรากฏอัจฉริยะนับไม่ถ้วนและชายหนุ่มก็เป็นหนึ่งในนั้น เสี่ยวหยินชายหนุ่มที่อุ้มเด็กสาวนั้นมีดวงตาที่สุกสกาว พวกเขาแสดงความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอด เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน น้องสาว ข้าสัญญาว่าเจ้าจะมีชีวิตรอด ร่างกายของเด็กสาวสั่นเทาเล็กน้อยเรากำลังจะตายใช่ไหมพี่ชาย เด็กสาวถาม นี่คือนิกายอภรโลหิต ข้าได้ยินมาว่าเมื่อถูกจับโดยคนเหล่านี้ จะมีเพียงคน1ใน 10เท่านั้นที่รอดชีวิต ใบหน้าของชายหนุ่มซีดขาวราวกับคนตายนิกายอาภรณ์โลหิตเป็นกองกำลังที่มีชื่อเสียงในดินแดนแห่งนี้ พวกเขามีวิธีเดียวในการเฟ้นหาศิษย์ของตนพวกเขาจะมองหาผู้มีพรสวรรค์ในพื้นที่ของตนและฆ่าญาติของคนเหล่านั้นทั้งหมดและนำพาคนเหล่านั้นกลับมาโดยบังคับ หลังจากนั้นคนหนุ่มสาวเหล่านั้นจะต้องทำพิธีโลหิต การทำพิธีโลหิตเป็นการกำจัดคนออก9จาก10คนมีเพียงผู้ที่ดียอดเยี่ยมที่สุดเท่านั้นที่จะได้เป็นศิษย์ของนิกาย วิธีการคัดเลือกของพวกเขาโหดร้ายเกินไปจริงๆ แต่วิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้ทำให้พวกเขามีศิษย์ที่แข็งแกร่งและนิกายอภรโลหิตจึงได้ขยายอาณาเขตกว้างขึ้น พวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะติด5อันดับแรกในดินแดนแห่งนี้ ผู้นำของนิกายอภรโลหิตทรงพลังอย่างมาก เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ชั้นยอดว่ากันว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์เต๋าสองคน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมีชื่อเสียงที่โด่งดัง แต่มันก็ไม่มีใครก็ที่จะต่อต้านพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ต้องกังวลเสี่ยวหยิน ข้าจะปกป้องเจ้าเองชายหนุ่มกอดเด็กสาวด้วยน้ำตานองหน้าทันใดนั้นเองฟุบชายคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชนผู้คนของนิกายอภรโลหิตหยุดลงพร้อมกันเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้าขวางทางของนิกายอภรโลหิตชายหัวโล้นที่เป็นหัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาขณะที่เขามองไปพร้อมกับแส้ในมือนิกายอาภรณ์โลหิตมักจะมีนิสัยที่ชอบข่มเหงและสมาชิกของพวกเขาก็เป็นเช่นเดียวกันนิกายอาภรณ์โลหิตเจียงวู่เฉิงไม่คุ้นกับชื่อนี้แต่เขามองไปที่รูปลักษณ์ของชายหนุ่มตรงหน้าข้าเห็นว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่สกปรกกันที่ในแห่งนี้แต่พวกเขากลับไม่กังวลที่จะต้องปิดบังพวกเขากล้าที่จะบอกชื่อของตนดูเหมือนว่านิกายอภรณ์โลหิตจะค่อนข้างแข็งแกร่งและมีชื่อเสียงในที่แห่งนี้เจียงวู่เฉิงคิดเขาเงยหน้าขึ้นข้าต้องการจะสอบทางเส้นทางและข้าหวังว่าพวกเจ้าจะบอกข้าเสียงของเจียงวู่เฉิงค่อนข้างเย็นชาสอบถามเส้นทางชายหัวโล้นหัวเราะเจ้าเป็นคนแรกที่กล้าพอจะสอบถามเส้นทางพวกเราเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของเจ้า เจ้ายังเยาว์วัยนักแต่เจ้าเองก็ได้มาถึงขอบเขตอนันต์แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นอัจฉริยะ พวกเราจะพาเจ้าไปเช่นกัน ไปกันเถอะพี่น้องสมาชิกของนิกายแสดงความตื่นเต้นและวิ่งเข้าหาเจียงวู่เฉิงเช่นกัน ความเย็นชาส่องประกายในดวงตาของเจียงวู่เฉิง แก่นแท้แห่งดาบปรากฏต่อหน้าเขา มันอาจจะดูเหมือนเล็กแต่กลับปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่ง เงาดาบทั้งหมดพุ่งไปข้างหน้ามันเหมือนกับสายฟ้าเจียงวู่เฉิงมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้เทียบเท่ากับขอบเขตอนันต์ขั้นที่7ในตำนาน เขาสามารถต่อสู้กับปรมาจารย์เต๋าอยู่บ้าง มันง่ายเกินไปสำหรับเขาที่จะจัดการกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์หรือขอบเขตศักดิ์สิทธิ์เงาดาบตัดผ่านอากาศเข้าหาร่างของสมาชิกนิกายอภรณ์โลหิตพวกเขาไม่มีโอกาสแม้จะตอบโต้เพียงไม่กี่วินาทีมีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนคนเดียวที่รอดชีวิตคือชายหัวโล้น ส่วนชายหนุ่มและหญิงสาวที่ยืนแน่นิ่งล้วนไม่ได้รับอันตราย ข้าชายหัวโล้นตกใจอย่างมากแม้แต่คนโง่เขลาก็สามารถตระหนักได้ว่าเขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง ผู้ที่สามารถฆ่าเขาได้เป็นพันครั้งในเวลาไม่ถึง1 นาที ได้โปรดเถอะนายท่านไม่ว่าจะถามอะไร ข้าก็จะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้ ชายหัวโล้นคุกเข่าบนพื้นและมองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยความหวาดกลัวในสายตาของเขา บอกข้ามาว่าที่นี่คือดินแดนอะไร เจียงวู่เฉิงถามที่นี่คือดินแดนอสรพิษเขากล่าวตอบเจียงวู่เฉิงนำแผนที่ออกมาและเริ่มตรวจสอบดินแดนอสรพิษนี่เองเจียงวู่เฉิงมองไปที่จุดหนึ่งบนแผนที่ของเขาดินแดนอสรพิษนั้นอยู่ใกล้เคียงกับทะเลหมอกดาราแต่มันอยู่ห่างไกลจากถังแห่งตะวันออกหากข้าเริ่มต้นจากดินแดนอสรพิษข้าต้องใช้เวลามากกว่า100 ปีในการเดินทางเท้าไปถึงถังแห่งตะวันออกดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีทางเลือกนอกจากไปที่วิหารแห่งความว่างเปล่าเพื่อใช้หลุมมิติเจียงวู่เฉิงบ่นพึมพำกับตัวเองจากนั้นเขาก็ถามขึ้นมีวิหารแห่งความว่างเปล่าอยู่ใกล้ๆนี้หรือไม่วิหารแห่งความเปล่าอะไรคือวิหารแห่งความว่างเปล่าชายหัวโล้นรู้สึกสับสนเจ้าไม่รู้เจียงวู่เฉิงถามแต่แล้วเขาก็เข้าใจชายตรงหน้าอยู่เพียงขอบเขตอนันต์ขั้นที่สี่เขาอาจจะไม่เคยมีโอกาสเดินทางออกจากดินแดนอสรพิษสมควรแล้วที่เขาจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับวิหารแห่งความว่างเปล่านายท่านข้าไม่เคยได้ยินเรื่องของวิหารแห่งความว่างเปล่ามาก่อนแต่ประมุขของพวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์เต๋าทั้งสองในดินแดนแห่งนี้แน่นอนว่าเขาต้องเคยได้ยินประมุข เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วรอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้าของเขาเจ้ามากับข้าเจียงวู่เฉิงสั่งเขามองดูชายหัวโล้นที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขา เขามองไปที่ชายหนุ่มและเด็กสาวที่อยู่ด้านหลังเขาพร้อมพูดกับพวกเขาส่วนเจ้ากลับไปยังที่ที่จากมาและระมัดระวังอย่าให้ถูกจับอีกทันทีที่เขาพูดเช่นนี้เจียงวู่เฉิงก็จับชายหัวโล้นไว้ด้วยมือข้างหนึ่งและออกเดินทางโดยทิ้งชายหนุ่มและเด็กสาวไว้ข้างหลังพร้อมกับซากศพตายแล้วพี่ชายพวกปีศาจจากนิกายอภรโลหิตตายหมดแล้วเด็กสาวตัวน้อยที่ถูกพี่ชายของนางอุ้มไว้กล่าวใช่พวกมันตายหมดแล้วชายหนุ่มเนื้อตัวสกปรกกล่าวดวงตาของเขาเป็นประกายเป็นเพราะชายคนนั้นที่ฆ่าพวกมันเขาฆ่าปีศาจจากนิกายอภรโลหิตทั้งหมดในไม่กี่วินาทีช่างเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดและดูเหมือนว่าเขากำลังจะหาเรื่องประมุขของนิกายอภรโลหิตประมุขแห่งนิกายอภรโลหิตปีศาจเด็กสาวตกตะลึงข้าหวังว่าท่านผู้นั้นจะฆ่าปีศาจตนนั้นได้ชายคนนั้นกำมือแน่นและอุ้มเด็กสาวตัวน้อยขึ้นมาหญิงน้อยออกจากที่นี่กันเถอะในไม่ช้าชายหนุ่มและเด็กสาวที่ได้รับการช่วยเหลือโดยเจียงวู่เฉิงทั้งหมดก็จากไป พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตภายใต้เงื้อมมือของนิกายอาภรณ์โลหิตแต่พวกเขาโชคดีมากที่เจียงวู่เฉิงผ่านทางมาและช่วยพวกเขาเอาไว้เจียงวู่เฉิงจับชายหัวโล้นจากนิกายอาภรณ์โลหิตเพื่อนำทางไปยังฐานที่มั่นของนิกายระหว่างทางเขาได้สอบถามข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนิกายอาภรณ์โลหิตและความแข็งแกร่งของประมุขของพวกเขาจุดสูงสุดของขอบเขตอนันต์ขั้นที่6เจียงวู่เฉิงคิดพร้อมกับยิ้มเล็กน้อยเขาไม่ได้คิดมากับเรื่องนี้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตปรมาจารย์เต่านายท่านพวกเรามาถึงแล้วชายหัวโล้นกล่าวด้วยความหวาดกลัวเจียงวู่เฉิงหยุดและมองไปที่รอยแยกขนาดใหญ่ตรงหน้าภายในมีพระราชวังและศาลาอยู่ 2-3 แห่งพวกมันล้วนถูกป้องกันโดยม่านพลังสีแดงเลือดเห็นได้ชัดว่านี่คือที่ซ่อนของนิกายอภรณ์โลหิตนี่คือฐานที่มั่นของนิกายอภรณ์โลหิตและมีค่ายกลป้องกันแต่ค่ายกลนั้นป้องกันได้เพียงผู้คนในขอบเขตอนันต์เท่านั้นเจียงวู่เฉิงคิดเขายิ้มเล็กน้อยน้อยพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายดาบอันแหลมคมพุ่งผ่านลำคอของชายหัวโล้นเจียงวู่เฉิงได้ฆ่าเขาชายหัวโล้นคิดว่าเจียงวู่เฉิงจะไว้ชีวิตเขาหากเขาทำตามคำสั่งแต่เจียงวู่เฉิงนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขามีชีวิตรอดเขารู้ว่านิกายอาภรณ์โลหิตทำสิ่งต่างๆอย่างไรและได้เห็นวิธีที่เขาปฏิบัติต่อชายหนุ่มและหญิงสาวเจียงวู่เฉิงยังคงเดินเข้าไปใกล้ฐานที่มั่นของนิกายอภรณ์โลหิตทันทีที่เขาปรากฏตัวบนอากาศเหนือรอยแยกของหุบเขาเขาก็ติดม่านพลังทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้แต่เขาทำเพียงแค่โบกมือและแสงดาบก็แทงทะลุม่านพลังอย่างง่ายดายเขารีบพุ่งเข้าไปในรอยแยกของม่านพลังทันทีในพระราชวังที่ยิ่งใหญ่ใจกลางฐานที่มั่นของนิกายอภรณ์โลหิตภายใน3 เดือนพิธีโลหิตครั้งต่อไปจะเริ่มขึ้นทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมหรือยังแล้วพวกเด็กๆเล่าประมุขแห่งนิกายอภรณ์โลหิตถามอย่างเย็นชาเขาเป็นหนุ่มรุ่นเยาว์ที่มีรอยดาบอยู่ระหว่างคิ้วเขาสวมชุดคลุมสีแดงโลหิตด้านล่างเขามีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหลายคนซึ่งเป็นผู้อาวุโสของนิกายในตอนนั้นเองเดี๋ยวก่อนประมุขและผู้อาวุโสต่างพากันสะดุ้งพวกเขาทุกคนตระหนักอย่างชัดเจนว่ามีใครบางคนเพิ่งทำลายม่านพลังมีคนบุกเข้ามาผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนแต่เจียงวู่เฉิงไม่รอให้พวกเขาตอบสนองมีร่างหนึ่งปรากฏในพระราชวังดุจภูตผีทุกคนในพระราชวังจ้องไปยังผู้มาใหม่ เจ้าคือประมุขแห่งนิกายอภรโลหิตงั้นหรือ เจียงวู่เฉิงถามด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เขามองขึ้นไปยังชายที่อยู่ด้านบนสุดของพระราชวัง เจ้าเป็นใคร ประมุขนิกายอภรโลหิตถามด้วยสีหน้าเย็นชาเขาบอกได้เลยว่าชายตรงนั้นไม่ธรรมดา ใครก็ตามที่สามารถฝ่าม่านพลังของนิกายอภรโลหิตได้อย่างง่ายดายและบุกเข้ามาในพระราชวัง ไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์เต๋าหรือจุดสูงสุดของขอบเขตอนันต์นิกายอภรโลหิตไม่ต้องการจะยั่วยุคนประเภทนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร ข้ามาที่นี่เพื่อจะถามอะไรบางอย่างและเพื่อทำความสะอาดที่แห่งนี้ เจียงวู่เฉิงกล่าว ร่างของเขาลอยออกมา บัดซบเจ้ากำลังแสวงหาความตาย ฆ่าเขา สมาชิกของนิกายโกรธและร่วมมือกันโจมตีเจียงวู่เฉิง อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงทรงพลังอย่างมาก ไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์จะร่วมมือกันมากเพียงใด พวกเขาก็ล้วนถูกสังหารภายในช่วงเวลาหนึ่งพระราชวังก็เงียบสงบเจียงวู่เฉิงโบกดาบในมือของเขาและตัดหัวประมุขนิกายออกวิหารแห่งความว่างเปล่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่งั้นหรือเจียงวู่เฉิงคิดด้วยรอยยิ้มเขาได้รับคำตอบจากประมุขนิกายดังนั้นเขาจึงจากไปทันทีเมื่อเขาจากไปเขาถึงกับทำลายฐานที่มั่นนี้เจียงวู่เฉิงนิกายอาภรณ์โลหิตไม่เคยมีความแค้นต่อเจ้าและประมุขของพวกเขาก็ตอบคำถามของเจ้าทำไมเจ้าจึงฆ่าเขาและทำลายนิกายแห่งนี้ เจ้าควรจะรู้ว่าประมุขนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับปรมาจารย์เต๋าทั้งสองในดินแดนแห่งนี้ กูคิงถามเจียงวู่เฉิง นิกายอาภรณ์โลหิตมีชื่อเสียงที่ชั่วร้ายวิธีการต่างๆของพวกเขานั้นเลวทรามและโหดร้าย การทำลายนิกายแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย นอกจากนี้มันก็ง่ายอย่างมาก เจียงวู่เฉิงตอบ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นคนชอบธรรม แต่ข้าต้องเตือนเจ้าไว้ก่อนในโลกแห่งนี้หากเจ้าต้องการจะมีชีวิตที่ยืนยาว เจ้าควรจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นและไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าให้มากที่สุด กู่คิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า เจ้านายของข้าราชาลั่วเซินเองก็เสียชีวิตเพราะเขาเข้าไปยุ่งกับปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา จริงหรือ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องกังวล หากข้าไม่สามารถหลีกหนีความอันตรายได้ข้าเองก็คงไม่สามารถออกจากโลกโบราณและมาถึงที่แห่งนี้ได้ ดี กู่คิงตอบและไม่พูดอะไรอีก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ